คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God Podcast ENDTIMES อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
เราจะใช้ชีวิตอย่างไรระหว่างรอคอยพระเยซู ปกป้องความเชื่อของเราไว้ เตรียมชีวิต ประกาศหนทางแห่งความรอด พระเยซูทรงพูดถึงอนาคตอยู่บ่อยๆ มากกว่าใครๆในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูตรัสถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และบอกให้เราเตรียมชีวิตให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ถึงกว่า ห้าสิบ ครั้ง พระองค์มักพูดถึงอนาคตที่จะมาเพื่อเตรียมวิถีชีวิตของเราในปัจจุบัน คำสอนของพระเยซูเรียกร้องเป็นอย่างมากให้พวกเราเตรียมชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายที่พระองค์อยู่ในโลก หลายต่อหลายครั้งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำกับสาวกและผู้เชื่อในพระองค์ว่าให้คอยเฝ้าระวังจับตาดูและตื่นตัวอยู่เสมอ คำเทศนาที่ยิ่งใหญ่ในมาระโก สิบสาม ก่อนพระองค์จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพียงสองวันก่อน พระเยซูทรงให้พิมพ์เขียวหรือโครงร่างของเหตุการณ์ที่จะเกิดก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ในคำเทศนานี้ พระเยซูทรงกล่าวถึงหมายสำคัญก่อนการเสด็จกลับมายังแผ่นดินโลก พระเยซูบอกสัญญาณเวลาอย่างชัดเจน พระองค์ตรัสว่าชนรุ่นที่เห็นหมายสำคัญเหล่านี้จะเป็นพยานถึงการเสด็จมายังแผ่นดินโลกครั้งที่สองของพระองค์ มาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบ อย่างไรก็ดี คำเทศนานี้มีมากกว่าเหตุการณ์ แต่พระเยซูทรงเน้นย้ำว่าผู้เชื่อต้องดำเนินชีวิตอย่างไร ระหว่างรอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ และพระองค์ทรงจบคำเทศนาด้วยการเรียกร้องผู้เชื่อให้ตื่นตัวทางวิญญาณเป็นอย่างมาก เมื่อคุณอ่านพระวจนะของพระองค์จะพบคำว่า เฝ้าระวังและตื่นตัวอยู่เสมอ จงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าวันนั้นหรือเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เช่นเดียวกับชายคนหนึ่งที่ออกเดินทาง เมื่อเขาจะออกจากบ้าน เขาก็มอบหมายหน้าที่ให้ทาสแต่ละคนทำ และกำชับคนเฝ้าประตูให้คอยเฝ้าระวังอยู่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไร อาจจะมาในเวลาค่ำหรือเที่ยงคืน หรือในเวลาไก่ขัน หรือรุ่งเช้า ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว หากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลัน ท่านอาจพบว่าพวกท่านกำลังนอนหลับอยู่ สิ่งที่เราบอกพวกท่านนั้น เราก็บอกคนทั้งหลายด้วยว่าจงเฝ้าระวังอยู่เถิด มาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสาม ถึง สามสิบเจ็ด พระเยซูกล่าวถึงสี่ช่วงเวลาในตอนกลางคืนตามแบบชาวโรมัน คือตอนเย็น เที่ยงคืน ก่อนรุ่งสาง และรุ่งสาง พระองค์เน้นย้ำว่าพระองค์อาจเสด็จมาได้ทุกเมื่อ เราจึงจำเป็นต้องมีความพร้อมในการเฝ้าระวัง บรรดาผู้ที่รอคอยการเสด็จมาของพระคริสต์ต้องต่อสู้กับอาการง่วงนอนฝ่ายจิตวิญญาณ พระเยซูดึงความสนใจให้เราตื่นตัวอยู่เสมอ ผมเคยได้ยินเรื่องราวของอาจารย์ประจำวิทยาลัยท่านหนึ่ง ที่จะเดินเข้าไปในห้องบรรยายทุกเช้าและหยิบลูกเทนนิสออกจากกระเป๋าเสื้อของเขา และวางไว้ที่มุมแท่น เมื่อจบการบรรยายเขาก็หยิบลูกเทนนิสกลับเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตและเดินออกจากห้องไป นักเรียนไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งมีนักเรียนผล็อยหลับไประหว่างการบรรยาย ศาสตราจารย์เดินไปที่แท่นโดยไม่พูดไม่จา หยิบลูกเทนนิสขึ้นมาแล้วขว้างใส่นักเรียนที่กำลังหลับอยู่ วันรุ่งขึ้น ศาสตราจารย์เดินเข้าไปในห้อง เอื้อมมือเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ต และหยิบเบสบอลออกมาเหมือนเดิม และหลังจากนั้นไม่มีใครหลับในชั้นเรียนอีกเลยตลอดภาคเรียนที่เหลือ เช่นเดียวกัน พระวจนะของพระเยซูควรเป็นดั่งลูกเทนนิสที่พุ่งตรงเข้ามายังศีรษะ ขณะที่พวกเรากำลังง่วงซึมและเผลอหลับในวาระสุดท้ายนี้ ด้วยว่าเราได้เห็นแล้วว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้ คือเครื่องหมายที่บอกให้รู้ว่าเราควรจะตื่นตัวและตื่นตัวอยู่ทุกเมื่อ เจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐในโรงเรียนฝึกปืนใหญ่ที่ฟอร์ตซิล รัฐโอคลาโฮมา ได้เปรียบเทียบระดับความสนใจของลูกศิษย์ของเขาแตกต่างกันในสองยุคคือ ในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าแปด ถึงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นักเรียนรุ่นนั้นเละเทะมาก อาจารย์ผู้สอนต้องเผชิญปัญหาในการทำให้ผู้เรียนตื่นตัว และตั้งใจฟังการบรรยาย แต่นักเรียนเตรียมทหารในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เด็กพวกนั้นกลับตื่นตัวและจดบันทึกมากมาย นั่นเป็นเพราะนักเรียนเตรียมทหารในคลาสหลังรู้ว่าอีกไม่ถึงหกสัปดาห์ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจริงๆในเวียดนาม เป็นความรู้สึกเร่งด่วนที่ปลุกเราให้ตื่นขึ้น การรับรู้ว่าเรากำลังจะต้องเผชิญกับอันตรายจะดึงดูดความสนใจของเรา ในวาระสุดท้ายนี้เช่นกัน สงครามฝ่ายวิญญาณกำลังโหมกระหน่ำอยู่รอบตัวเรา พระเยซูควรได้รับความสนใจจากเรา และเรียกร้องให้เราตื่นตัวขึ้น ในขณะที่รอการเสด็จมาของพระองค์ หนึ่ง ปกป้องความเชื่อของตน ความตื่นตัวในช่วงเวลาสิ้นสุดนี้ หมายถึงการมุ่งเน้นที่จะป้องกันตัว เราต้องยืนหยัดในความจริง และปกป้องชีวิตเราจากการหลอกลวงของวิญญาณชั่วที่วนเวียนอยู่รอบๆ คำเทศนาในมาระโกสิบสามเริ่มต้นด้วย จงระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงพวกท่าน ต่อมาได้เพิ่มคำเตือนว่า แต่จงระวังตัวให้ดี ข้อเก้า และจงเอาใจใส่ ข้อยี่สิบสาม คำเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยืนยันชัดเจนว่าเราต้องระวังคำสอนเท็จ ที่จะแพร่ขยายออกไปเมื่อการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ใกล้เข้ามา ในหนังสือ The Ruler Who Serves ของ Ray Stedman เขียนเกี่ยวกับมาระโกสิบสาม และคำอุปมาเรื่องคนยามเฝ้าประตู พวกเขาต้องจับตามองเพื่ออะไร เขาต้องคอยเฝ้าดูการกลับมาของเจ้านายหรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่คนทั่วไปตีความ แต่ไม่ใช่ เพราะเขาเริ่มต้นเฝ้าระวังทันทีที่เจ้านายจากไป พวกเขารู้ว่านายยังไม่กลับมาทันที แล้วเขาจะเฝ้าคอยดูเพื่ออะไร เขาต้องคอยระวังไม่ให้มีใครมาหลอกลวงพวกเขา และเข้าบ้านไปทำลาย หรือปล้นสิ่งของมีค่า ดังนั้นจงอย่าให้สิ่งใดมากีดขวางคุณจากการเป็นอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็นในยุคนี้ การเฝ้าระวังของเราจึงไม่ใช่เพียงการมองขึ้นฟ้าเพื่อรอการกลับมา แต่คือการเฝ้าระวังที่เราจะไม่ถูกหลอกไปด้วย การตื่นตัวจึงเกี่ยวข้องกับการป้องกัน เป็นการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งต่อคำสอนผิด แล้วอะไรคือการป้องกันที่ดีที่สุดต่อคำสอนเท็จ และการหลอกลวงที่แพร่ขยายอยู่รอบตัวเรา นั่นคือการรู้ความจริงของพระเจ้าที่เปิดเผยผ่านพระคัมภีร์ การตื่นตัวจึงหมายความว่าเราต้องอ่าน ศึกษา และประยุกต์ใช้พระคัมภีร์สำหรับตัวเราเอง เรียนรู้พระคัมภีร์และดำเนินชีวิตตามหลักการอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าคุณและครอบครัวได้รับการปกป้องและกำลังตื่นตัว ข้อสอง เตรียมตัวในฝ่ายวิญญาณ ประการที่สอง คือการเตรียมพร้อมในฝ่ายวิญญาณ เราไม่สามารถตื่นตัวได้หากเราไม่เตรียมพร้อม พระกิตติคุณของมาระโกให้ข้อมูลสำคัญแก่เราว่าการเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระคริสต์หมายความว่าอย่างไร มาระโกใช้การเขียนวรรณกรรมแบบที่เรียกว่า Inclusio คือการเขียนสองเรื่องราว คั่นระหว่างเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อยู่ตรงกลาง นั่นคือหญิงม่ายยากจน ผู้ซึ่งมอบทุกสิ่งที่เธอมีแด่พระเจ้า ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของความสัตย์ซื่อ ความภักดี และความภักดีต่อพระเจ้า และมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่งถึงเก้า ที่กล่าวถึงหญิงนิรนามที่เจิมพระบาทของพระเยซู ด้วยน้ำมันหอมราคาแพง แสดงถึงการเสียสละของเธอที่บริสุทธิ์และมีค่ามาก ซึ่งทั้งสองบทนี้ถูกใช้เพื่อเน้นย้ำขยายความมาระโกบทที่ สิบสาม ให้สำคัญยิ่งขึ้นไปอีก ชีวิตของคุณพร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระคริสต์แค่ไหน คุณใช้ชีวิตอย่างเสียสละและอุทิศตนเหมือนผู้หญิงสองคนในมาระโก สิบสอง และ สิบสี่ หรือไม่ ศิษยาภิบาล สตีเวนส์ โค ได้ยกตัวอย่างชีวิตที่เตรียมพร้อมเสมอ ช่วงที่ผมทำงานในโรงแรมหรูในชิคาโกเมื่อหลายปีก่อน ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ควีนอลิซาเบธมีกำหนดเยือนชิคาโก พวกเราได้เตรียมการอย่างประณีตสำหรับการมาเยือนของเธอ ท่าเทียบเรือพร้อมสำหรับการเทียบท่าของเรือ ตะกร้าขยะถูกทาสีใหม่ และพรมแดงถูกปูไว้พร้อม โรงแรมหลายแห่งได้รับการแจ้งเตือนให้เตรียมความพร้อม แต่เมื่อพวกเขาติดต่อมายังโรงแรมของเรา ผู้จัดการกล่าวว่า เราไม่ได้วางแผนสำหรับราชินี ห้องของเราพร้อมเสมอสำหรับราชวงศ์ ชีวิตของคุณพร้อมเสมอสำหรับต้อนรับราชวงศ์หรือไม่ คุณดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยความตื่นตัวและเตรียมพร้อมโดยการทำงาน และดำเนินชีวิตอย่างเสียสละเพื่อกษัตริย์ที่จะเสด็จมาหรือไม่ ข้อ สาม ประกาศความจริงนี้ออกไป แง่มุมที่สามของการเตรียมพร้อมของเราในวาระสุดท้ายคือ การประกาศความจริง ในมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ สิบ พระเยซูตรัสว่า ข่าวประเสริฐต้องถูกประกาศให้ยังทุกประชาชาติก่อน พระเยซูตรัสว่า ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาครั้งที่สอง คนทั้งโลกต้องได้ยินพระกิตติคุณ สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องสำเร็จก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมารับเจ้าสาวของพระองค์ขึ้นไป แต่สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมายังโลก เมื่อสิ้นสุดเวลาแห่งความทุกข์ยากในเจ็ดปีกาลียุค หนึ่งในคำสั่งที่มีต่อเราในการดำรงชีวิตในวาระสุดท้ายคือการประกาศพระกิตติคุณอย่างซื่อสัตย์ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ เราจะอ้างว่าเราตื่นตัวและเฝ้าระวังอยู่ ในขณะที่ปล่อยให้โลกรอบตัวเราพินาศลง หรือมุ่งมั่นในการแสวงหาพระเจ้าของตัวเราเอง จนเมินเฉยต่อคนรอบข้าง หรือจมอยู่กับรายละเอียดของยุคสุดท้าย แต่มองข้ามความต้องการทางวิญญาณของผู้คนที่ล้อมรอบเรา ดังที่ แรนดัล ไพรซ์ เขียนไว้ในหนังสือของเขา Jerusalem in Prophecy เป็นการที่ดีที่เราจะเข้าใจภาพสัญลักษณ์ที่บรรยายไว้ในวิวรณ์หรือความเข้าใจภาพเปรียบเทียบในพระธรรมดาเนียล แต่จะมีความหมายอะไร ถ้าเราไม่ได้ใช้สิ่งนี้ประกาศความจริงแห่งความรอดและวาระสุดท้าย ดังนั้นจงประกาศคำพยากรณ์อย่างถูกต้องเพื่อเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณและถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราจึงต้องทูลขอจากพระเจ้าทุกวันให้เรามีโอกาสเป็นพยานถึงพระองค์ และกล้าที่จะพูดความจริง จงตื่นตัวและเฝ้าระวังอยู่ทุกวันเพื่อผู้ลี้ภัยทางจิตวิญญาณในพระเยซูจะเข้ามาหา เมื่อการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ยิ่งใกล้เข้ามาเท่าไหร่ จงเฝ้าระวังและตื่นตัวโดยการปกป้องความเชื่อ เตรียมชีวิตและประกาศข่าวประเสริฐอยู่เสมอ แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์ มาร์ค ฮิชคอก